สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเช่นเคยกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปี ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เมื่อคืนผลงานของผมนะฮะแมนซิตี้ก็แหมโอ้โห โอเคนะ เอาจนได้นะฮะสำหรับในส่วนของ Line แอดนะครับ ใครยังไม่ได้แอดมาเนี่ยรีบแอดมันด่วนๆเลยนะ ช่วงนี้กำลังมานะครับ ส่วนวันนี้ครับก็ยังคงอยู่ในคิวของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลอีกเช่นเคยนะครับ 2 คู่ตี 2 ตรงพร้อมกันเลยเอซีมิลานเปิดบ้านเจอกับนาโปลี และเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสองคู่ที่น่าสนใจเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่แพ้เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มวิจารณ์กันเลยนะฮะ คู่แรกขอไปที่ซานซิโร่ดีกว่าครับเอซีมิลานเปิดบ้านเจอกับนาโปลีนะฮะก็เป็น 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีที่โคจรมาเจอกันในรอบนี้นะครับ ซึ่งรอบ 16 ทีมสุดท้ายทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยผ่านทางด้านของสเปอร์มาได้ครับ ด้วยผลสกอร์รวม 1-0 ขณะที่นาโปลีครับ พวกเขาผ่านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ฮะด้วยสกอร์รวมแบบถล่มทลายเลยคือ 5-0 นะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเอซีมิลานเนี่ยมีชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมที่เหลือเนี่ยเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเนี่ยถือว่าน่าผิดหวังมากๆทำได้เพียงแค่เสมอกับเอมโปลีไป0-0 เท่านั้น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซตที่เสมอกับนาโปลีนัดล่าสุดเนี่ยคือพักตัวจริงเยอะมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลเลอาโอลิวิเยชีรูมาเตโอแกบเบียจูเนียร์เมสเซียสหรือว่าจะเป็นไซมอนเคียที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นี่คือเป็นตัวสำรองทั้งหมดนะครับชีรูกับเลอานี่ก็ลงในช่วงท้ายๆอีกด้วย ก็ชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยเก็บตัวมาลุยกับนาโปลีในนัดนี้เต็มที่ ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือน 5 เกมหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ ล่าสุดบุกไปเอาชนะเลเช่มาได้แบบฉิวเฉียดนะฮะ 2-1 แต่อาจจะแตกต่างสักหน่อยตรงที่ว่าทางฝั่งนาโปลีเองเนี่ยจัดชุดใหญ่เต็มที่เจอกับเลเช่มาในนัดล่าสุดนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าสภาพความฟิตเนี่ยจะสู้ทางฝั่งของปีศาจแดงดำได้หรือเปล่า โดยวันนี้ทางฝั่งนาโปลีก็ยังคงไม่มีวิกเตอร์โอซิมเฮนเช่นเดิมนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่ รวมไปถึงโจวานนี่ซีมิโอเน่ด้วยนะครับที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะฟิตทันลงสนามในวันนี้ ขณะที่เอซีมิลานขาดเป็นแค่ปีแอร์กาลูลูรายเดียวเท่านั้นนะครับที่ดูแล้วไม่น่าจะฟิตทันนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามได้หมด ก็วันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับ มิลานของสเตฟานโน ปิโอลี 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นไมค์เมยอง เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นฟิกาโยโทโมริกับไซมอนเคีย แบ็คขวาเป็นดาวิเดซาลาเบรีย แบ็คซ้ายเป็นทิโอเฮอร์นันเดส กลางรับคู่เป็นอิสมาเอลเบนนัสเซอร์กับซันโดรโตนาลี กลางรุก 3 ตัวเป็นบราฮิมดีแอส ราเดครูนิช แล้วก็ราฟาเอลเลอา ส่วนหน้าเป้าก็จะใช้เป็นโอลิวิเยชีรูนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนาโปลีของลูเซโน สปาเลติวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์เมเรสเซนฮาเป็นคิมมินแจกับอาเมียรามานีแบ็คขวาเป็นโจวานนี่ ดิลอเรนโซแบ็คซ้ายเป็นมาริโอรุย กลาง 3 ตัวเป็นพิโอเตอร์เซเลนสกี้ สตานิสลาฟโลบอตกาและแฟรงค์อังกินซาขณะที่ 3 เกมรุกครับจะเป็นเฮอร์วิงโลซาโน เจียโคโม รัสปาโดรี แล้วก็กวิชา ควาชเกเลีย แล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นครับ 2 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอกันในฟุตบอลลีกเหย้าเยือนนะครับผมเป็นทีมเยือนนะฮะที่เอาชนะได้ทั้ง 2 เกมครับ คือเล่นที่ซานซิโร่นาโปลีบุกมาเอาชนะ 2-1 ขณะที่เล่นที่บ้านนาโปลีครับล่าสุดไม่นานนี่เองก่อนสงกรานต์ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอซีมิลานบุกมาถล่มเอาชนะได้0-4 ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้นัดเดียวของนาโปลีในช่วง 5 นัดหลังสุดอีกด้วยนะครับก็แน่นอนนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีเกมที่กลับไปเล่นที่บ้านนาโปลีอีกนัดหนึ่งนะในรอบควอเตอร์ไฟนอลของ UCL เท่ากับฤดูกาลนี้เจอกันแน่ๆครับ 4 เกม แล้ววันนี้ดูแล้วเอซีมิลานน่าจะเน้นสุดๆนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยผ่านเข้ามาถึงรอบควอเตอร์ไฟนอลหรือว่ารอบนี้ได้เลยในศึก UCL นะครับผมในช่วง 11 ปีหลังที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ความน่ากังวลเนี่ยมันอยู่ที่ head to head ครับผมคือ AC มิลานเนี่ยเล่นในซานซิโร่ของตัวเองครับเจอกับนาโปลีมาแล้วในช่วงหลังๆเนี่ย9 เกมนะอันนี้ช่วงหลังๆเลยพวกเขาสามารถเอาชนะนาโปลีได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอไปถึง 3 และแพ้ไปมากถึง 5 เกมเลยทีเดียว อันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะฮะและนั่นเองก็คงจะเป็นเหตุผลหลักด้วยครับที่ทำให้เอซีมิลานเนี่ยค่อนข้างจะเน้นเกมนี้เป็นพิเศษ ถ้าเกิดดูได้จากการเตรียมตัวตั้งแต่นัดที่แล้วนะครับที่เก็บตัวไว้เยอะมากๆคือเก็บตัวจริงไม่เอาลงชนกับเอมโปลีนั่นแหละต่างจากนาโปลีเลยนะครับที่นัดก่อนเจอเลเช่เนี่ยจัดตัวจริงลงซ้อมใหญ่กันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนะตอนแรกผมก็คิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะนาโปลีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตที่สู้ทางฝั่งเอซีมิลานไม่ได้หรือเปล่าแต่เอาจริงๆผมว่านักเตะระดับนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายขนาดนั้นนะและเอซีมิลานเองเนี่ยผมว่าพวกเขาก็ไม่ได้เข้ามาถึงรอบนี้เนี่ยได้บ่อยๆซะเมื่อไหร่ อาจจะมีความกังวลในการเล่นเกมนี้ก็เป็นได้นะครับรวมถึงอาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับนาโปลีที่ช่วงหลังๆเนี่ยก็เข้ามาได้อยู่ตลอดนะซึ่งความหวังวันนี้ของเอซีมิลานผมว่าคงอยู่ที่โอลิเวียชีรูนั่นแหละตัวจบตัวคมของเขานะครับว่าจะสามารถเจาะตาข่ายทางฝั่งนาโปลีได้หรือเปล่าซึ่งวันนี้ขอแค่1ประตูครับเขาก็จะทุบสถิติเดิมที่ซลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยทำไว้กับเอซีมิลานด้วยนะก็คือยิง ประตูได้มากกว่า 5 ประตูขึ้นไปนะครับในการเล่น UCL เพียงแค่ครั้งเดียวแต่วันนี้เนี่ยครับมันคือนาโปลีนะฮะไม่ใช่ทีมไก่กาอะไรที่ไหนเป็นทีมที่ฟอร์มดีมากๆและถึงแม้ว่าพวกเขาเองเนี่ยจะไม่มีทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัว elite นะผมใช้คำนี้เลยก็ตามแต่นะแต่ศักยภาพโดยรวมครับเกมรับ เกมกลางผมยังถือว่าแข็งแกร่งมากๆอาจจะขาดในเรื่องของตัวทำประตูไปแต่ยังไงซะการเล่นเกมเยือนในนัดแรกเนี่ยผมว่าเป้าหมายหลักคงไม่ใช่การทำประตูใส่เอซีมิลานแน่ๆครับแต่น่าจะเป็นเรื่องของการเก็บผลการแข่งขันที่ดีกลับไปเพื่อไปเล่นในบ้านตัวเองได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วคู่นี้ราคาอัตราต่อรองมาเสมอไหนเสมอกันอีกด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะทำให้ ใครก็ตามแต่เนี่ยหันไปเลือกลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่น AC มิลานนะครับผมถ้าเกิดดูจากสถิติอะไรหลายๆอย่างที่ประมวลมาดังกล่าวข้างต้นนี้นะฮะนอกจากนี้ครับผมใน 16 นัดหลังสุดนะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ของ AC มิลานนะครับย้ำนะฮะว่า 16 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้มากถึง 10 จาก 16 นัดเลยทีเดียวนะครับผลงานคือชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ไปถึง 9 ก็ค่อนข้างจะ บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเอซีมิลานเวลาเจอทีมใหญ่ๆที่เป็นเกรดเดียวกันหรือเกรดเหนือกว่าเมื่อไหร่มักจะมีปัญหาอยู่เสมอนะครับถึงแม้ล่าสุดมิลานเนี่ยจะถล่มนาโปลีมาได้0-4 นะในฟุตบอลลีกแต่ผมว่ามันเหมือนเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลมากกว่าแล้ววันนั้นเองจังหวะทุกอย่างมันเข้าล็อกหมดนะครับถ้าเกิดพวกเขาไม่ดวงดีแบบครั้งก่อนวันนี้ผมว่าไม่น่าจะชนะนาโปลีได้ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะครับถ้าเกิดราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ผมขอเลือกลงทุนที่ทีมเยือนนาโปลีนะเชื่อว่าน่าจะสามารถเก็บผลเสมอไปได้เป็นอย่างน้อยนะครับไม่น่าจะแพ้ในวันนี้ครับถัดมาคู่ที่ 2 คราวนี้เราไปที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวกันบ้างนะครับตี 2ตรงเหมือนกันเลยเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นมาดริดครับรอบที่แล้วพวกเขาผ่านหงแดงลิเวอร์พูลมาได้ด้วยสกอร์รวมเนี่ย6-2 ขณะที่เชลซีครับผ่านทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้แบบงงๆนะฮะด้วยสกอร์รวม2-1 ก็มาเจอกันในรอบนี้ในที่สุดนะครับส่วนตัวผมบอกก่อนเลยนะว่าคู่นี้ไม่ค่อยจะสมน้ำสมเนื้อสักเท่าไหร่ผมว่าน่าจะคิดแบบผมหลายคนอยู่นะผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับผมมาดริดเนี่ยพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยผลงานแอบผิดหวังเล็กน้อยฮะเปิดบ้านเบอร์นาบิวแพ้ทางด้านของบียาร์เรอัลคาถิ่นเลย2-3 ทั้งที่ทางฝั่งราชันชุดขาวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเก็บตัวผู้เล่นแต่อย่างไรเลยนะครับแถมรูปเกมออกมาเนี่ยบียาร์เรอัลแอบดูดีกว่าเล็กๆด้วยซ้ำไปอันนี้คือสิ่งที่น่าแปลกนะฮะแต่เชลซีน่าจะหนักกว่าเยอะครับผม5เกมหลังสุดพวกเขาชนะแค่1เสมอ2แพ้2แต่ที่มันซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือ4เกมหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับนั่นรวมถึงนัดล่าสุดที่บุกไปเยือนวูลแฮมตันแล้วก็แพ้กลับออกมานะครับ0-1 ซึ่งตัวผู้เล่นที่เอาลงก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บตัวเลยนะชุดใหญ่ลงครบเลยนะครับทุกตำแหน่งเลยทีเดียวส่วนสภาพความพร้อมของทั้งคู่ในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นตัวเจ็บเซตเดิมๆของทั้ง2ทีมนะฝั่งเจ้าถิ่นมาดริดก็จะไม่มีเฟอร์แลนด์เมนดี้ที่เจ็บยาวครับส่วนในรายของดาบิดอาราบ้าเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งฝั่งเชลซีทีมเยือนอาร์มันโดโบรคา เซซ่า อัสปริโกเอตา เตโกซิวานะครับแผงหลังล้วนๆเลยเจ็บหมดนะครับเมสันเมาส์รอเช็คฟิตฮะวันนี้11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมครับทางฝั่งเจ้าถิ่นมาดริดของคาร์โล อันเชลติจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะใช้เป็นตีบัวกูตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเอแดนมิเลเตากับอันโตนิโอรูดิเกอร์แบ็คขวาเป็นดานิเอลคาบาคาวแบ็คซ้ายเป็นเอดูอาโดคามาวิงกากลาง3ตัวจะใช้เป็นลูก้าโมดริชออเรียนชูอาเมนีโทนี่โครสส่วน3ประสานเกมรุกครับนำมาโดยคาริมเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เฟเดริโกบอลเบเดขณะที่ทีมเยือนเชลซีครับผมวันนี้กุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะรุ่นพี่เก่านะจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเกป้าอาริซาบาลากาเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเวสลีย์โฟฟาน่ากับคาริดูคูลีบาลีแบ็คขวาเป็นริชเจมแบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวลกลาง3ตัวเป็นกองเต้เอนโซเฟอร์นันเดสมาเตโอโควาซิช3เกมรุกใช้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงคายฮาแวตแล้วก็จาเฟลิกซึ่งนี่มันชุดเดียวกันกับนัดล่าสุดที่แพ้วูฟมา0-1เลยนะฮะทั้งคู่เนี่ยเจอกันบ่อยนะในฟุตบอลยุโรปช่วงหลังนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เจอกันในรอบ quarter final นี่แหละนะฮะผมซึ่ง เตะเย่าเยือนนะเล่นบ้านเชลซีมาติดบุกมาชนะ 3-1 ขณะที่นัดที่2กลับไปเล่นที่ซานติโกเบอร์นาบิวก็คือสนามแห่งเนี้ยก็เชลซีบุกมาเอาชนะได้ 3-1 เช่นกันครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยโดนจุดโทษกันไปขออภัยครับ เป็นการที่มาดริดเนี่ยสามารถทำประตูได้ในช่วง extra time ต่อเวลาพิเศษจากคาริมเบนเซม่านะฮะก็เลยผ่านเชลซีไปได้เมื่อฤดูกาลก่อนย้อนกลับไปอีกฤดูกาลหนึ่งครับผมก็เจอกันอีกครับในรอบ semi-final ก็คือรอบรองชนะเลิศนะครับเล่นที่สนามแห่งนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป1-1แล้วก็กลับไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเอาชนะไป2-0ซึ่งฤดูกาลนั้นเองเนี่ยเชลซีก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปแล้วก็คว้าแชมป์ได้ด้วยนะฮะดังนั้นคงไม่ต้องมาดูเชิงอะไรกันเยอะนะรู้ไส้รู้พุงกันอยู่ละ2ปีหลังเจอกันตลอดเลยในรายการนี้แต่เอาจริงๆแล้วมาดริดเนี่ยถือว่ามีสถิติการเปิดบ้านเจอกับทีมสโมสรอังกฤษที่ค่อนข้างจะดีนะถ้ามองโดยภาพรวมนะครับแต่ถ้าเล่นแบบนัดล่าสุดที่แพ้บีเรอัลเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าเละแน่ๆกองหลังถือว่าหลวมมากๆแต่ว่าหลวมๆอย่างมาดริดเนี่ยเชลซีหลวมหนักกว่านะครับขนาดเปลี่ยนกุนซือจากทางด้านของเกรแฮม พอตเตอร์เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็ตามผลงานดูแล้วก็ยังไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีที่ดูแล้วน่าสบายใจอยู่เล็กน้อยก็คือสถิติการบุกมาเยือนทีมสโมสรจากสเปนของเชลซีเนี่ยสถิติค่อนข้างดีครับผม4นัดหลังสุดที่บุกมาเยือนทีมสเปนพวกเขาไม่เคยแพ้เลยครับจบลงด้วยการชนะไป2แล้วก็เสมอไป2ครับนั่นรวมถึงการบุกมาเยือนเบอร์นาบิวแห่งนี้2ฤดูกาลติดใน UCL ด้วยนะฮะนัดหนึ่งบุกมาชนะ 3-1 อีกนัดหนึ่งเนี่ยบุกมาเสมอได้ แต่ถึงกระนั้นเองครับ ถ้านับแค่ผลงานปัจจุบันอย่างเดียวเกมเยือนเชลซีเนี่ยถือว่าโอ้โหใช้ว่าบัดซบได้เลยดีกว่าครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 9 นะครับผมจากการเล่นเกมเยือน 13 นัดหลังสุด ถ้าฟอร์มแบบนี้เลยนะ ถ้าฟอร์มแบบนี้เลย ต่อให้มาดริดเนี่ยจะหลวมแค่ไหนแบบนัดล่าสุดหรือเปล่าที่แพ้บียาร์เรอัลผมก็ยังมองว่าเชลซีเนี่ยไม่น่าจะดีพอที่จะแม้แต่มาเก็บ 1 คะแนนกลับไปจากเบอร์นาบิวได้นะครับ อาวุธเกมรุกของมาดริดหนักๆทั้งนั้นทั้งเบนเซม่าทั้งวินิซิอุสจูเนียร์ไหนจะมีกองกลางที่คอยสนับสนุนดีเยี่ยมอย่างลูก้าโมดริชคอยหนุนอยู่นะครับ ถ้าเทียบกัน ในแผงต่อแผงเลยแผงหลังแผงกลางแผงหน้า ผมดูแล้วเนี่ยมีแต่แผงหลังแหละที่เชลซีอาจจะสูสีกับมาดริดนะ แต่เกมกลางกับเกมรุก ผมว่าสู้กันไม่ได้จริงๆ แล้วยิ่งต้องมาเล่นในเบอร์นาบิวอีกด้วย มันทำให้ความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันยิ่งห่างขึ้นไปอีกนะครับ คู่นี้ก็ทางฝั่งของบ่อนการพนันถูกกฎหมายที่ต่างประเทศ ก็มองว่ามาดริดเป็นต่อเยอะเหมือนกันนะ ราคาเปิดมาต่อครึ่งควบลูกนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับว่ามาดริดดูดีกว่าจริงๆ เพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะถามผมว่าเลือกลงทุนทีมไหนนะครับ แน่นอนครับผมขอชี้ไปที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดชัวร์ๆนะฮะ อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องการเสียประตูเท่านั้นเองนะสำหรับทางฝั่งมาดริดนะครับคู่นี้ขอเชียร์มาดริดนะครับอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งด้วย ผมว่าน่าจะยิงกันเยอะนะ หลวมด้วยกันทั้งคู่แบบนี้แล้วก็มาดริดอาวุธเกมรุกก็ถือว่าหนักด้วย น่าจะยิงกันได้เยอะอยู่ คู่นี้ให้สกอร์สูงไปอีก 1 บินด้วยนะครับ ย้ำนะคู่นี้อยู่ต่อมาดริดครึ่งควบลูก แล้วก็อยู่สกอร์สูงไปอีก 1 บินนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 2 คู่ในวันนี้เนาะสั้นๆ ได้ใจความและการรวบรวมข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ทีมเยือนนาโปลีราคาเสมอ แล้วก็อยู่ต่อมาดริดนะครับผมราคาครึ่งควบลูกพ่วงด้วยสกอร์สูงนะครับ 2 คู่ 3 บินฝากไว้เท่านี้ละกันนะฮะ ส่วนผลงานเมื่อวานก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับ ย้อนกลับไปฟังได้นะ คลิปเมื่อวานนี้ผมลงไว้ให้ละ 2 คู่ UCL ก็ถือว่าโอเคเลยนะกำลังเข้าที่เข้าทางนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดบอม88นะฮะ ใครที่อยากจะหากำไรในช่วงนี้ แอดมาครับ เดี๋ยวผมคัดตัวเน้นๆ แล้วส่งให้คุณทุกวันนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับศึกยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ